คนสะให้มีแต่ความสุขความ
ปล่อยปลาให้ไผนะ
นัดจรูนพ้นศาสตร์
บอกคอยแท้ เดี๋ยวนี่ปลา
ให้ครอบครัว
อุ้ยแม่กบใหญ่ โอ้ย โคตรหนาเลย ปลาไปแล้ว ยายบ่สนปลาเลย ยายสนกบ กบตัวบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย น้ำมนต์เลยบ่ได้ปล่อยจ้อย
ปลาดุก
น้ำมนต์ปลาไปแล้วลูก
ไป ไป
ปลาดุกนี่ ปลาดุกยังไม่ไปเลยลูก
เดี๋ยวมันก็ไปมะ
ยายไปเลย ยายได้ของกินแล้ว น้ำมนต์ดูปลาดุกยังไม่ไปเลยนี่ ยายก็เอาถังมาดำติล่า โอ้ย ยายได้กบ ยายไปออดหลอด บ่ทันได้ฮอดปฏิฐานเว้ายาวจ้อย ปุ่นไปแล้ว น้ำมนต์ มา จอด จอด แม่เอาไม้เขี่ยปลาไปก่อน เดี๋ยวมันไม่ไป นี่ปลาดุก ไปเลยปลา ปลาดุกไปเลย ไป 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 ไปเลย ไปเลย ไป ขอให้นางสาวนาจรูนพ้นชาติ ได้ผลบุญบารมีจากการปล่อยปลานี้ มีลูกค้าเข้าร้านหลายๆ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง และครอบครัวผู้ข้า ญาติพี่น้องผู้ข้าทุกผู้ทุกคน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะ สาธุ น้ำมนต์สาธุหน่อยลูก สาธุ ไหว้ด้วย สาธุ เพียง โอเค บายบายป้าหวานด้วย
บ๊ายบาย
มองกล้องหน่อยสิ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย